Nissan Teana นะครับ เครื่องขับไปแล้ววอดนะครับ ไม่ทราบสาเหตุไม่มี Error Code นะครับ ให้ใช้ เครื่อง G-Scan หรือว่าเครื่องร้อนนะครับ เข้าไปเซตคืนค่าโรงงานก็จะ
พบปัญหานะครับ BCM EBC อันนี้คืนค่าโรงงานนะครับ คืนค่าโรงงาน Factory Setting
ไป Special Function นะ Setting Volume Reset มันให้ คืนค่าโรงงานนะครับ กดโอเค โอเค แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ